ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีกันอีกครั้งนะกับมื้อนี้ วันที่สี่นะครับ สวัสดีครั้งที่สองนะคลิปนี้เป็นคลิปที่สอง เอ่อ ยังคงเป็นเด่นล่างนะครับ เด่นล่างบ่ได้บวกนะครับ บ่ได้บวกก็ว่า บ่แม่นหรือว่าสิว่าบวกก็แม่นนะ อะไรเนี่ยพูดอะไรงงปฏิว่าอีกแล้ว <laughs> ก็คือนะครับ อันนี้ครั้งที่หนึ่งนะผมบ่หากินกับใดดอกผมหากินครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สี่ที่สองที่สามหากินกับเลขท้ายอยู่นี่แหละนะครับ คลิปก่อนที่ผมลงให้นะครับร้อยข้อสี่บวกหน่วยข้อสี่นะครั้งที่สี่นะครับ อ่า ที่ผมบวกให้ไปเบิ้งแล้วนะคลิปก่อนนะครับ เนี่ยมันจะได้มาเลขมาประมาณนี้นะครับ เอ่อ อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งในบาทนี้ นะครับเป็นเด่น เด่นล่างนะครับ กะ มันบ่มีหยังหลายนะจริงผมบ่เขียนแบบนี้ก็เขียนได้บ่เขียนก็ได้นะครับเพราะว่ามันง่ายนะ อันนี้ครั้งที่หนึ่งนะครับให้ดูแค่หลักหน่วยนะ เลขเจ็ด แปด หก เอาหลักหน่วยยกมาแล้วก็เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะครับ เลขเจ็ดก็ยกมาเพิ่มเป็นแปดลดเป็นหกได้หกเจ็ดแปด งวดแรกของปีนะครับออกที่สี่เจ็ด ผมว่ามันกะ มีความมันแม่นยำสูงนะครับมันก็ดีกว่าเราจะไปบวกแบบโอ้บวกหลายตัวนะ ก็เคยเห็นเห็นแล้วว่าเลขตัวเนี่ยมันยืนอยู่ตรงนี้นะอาจจะเป็นพี่มันหรือน้องมันมาด้วยตัวหนึ่งนะครับก็คือสี่สี่สาม นะ ผมคิดแบบนี้นะครับสาม เพิ่มเป็นสี่ลดเป็นสองเนี่ยสามเห็นเห็นเลยนะครับ ยืนอยู่นี่รอพี่น้องอยู่แล้วอ่าสามอาจจะไม่มาตรงนะครับอาจจะเป็นสี่มาหรือเปล่าอาจจะมาเป็นสองหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆเห็นเห็นเลยเนี่ยเลขตัวเนี้ยมันยืนรออยู่แล้วนะครับยืนทาอยู่แล้ว งวดต่อไปมันออกที่เก้าสองนะครับ นะ <coughs> ออกที่เก้าสอง เนี่ยหนึ่ง มันยืนรออยู่แล้วนะหนึ่งแปดหนึ่งอ่า ครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนี่ ออกหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งยืนรออยู่แล้วนะครับงวดต่อไป หนึ่ง ถ้าเป็นพี่มันก็เป็นสองถ้าเป็นน้องก็เป็นศูนย์นะ ศูนย์หนึ่งสองนะครับหนึ่งผมจะยกมาไว้นี่สามก็ยกมาเจ็ดยกมานะครับ ไม่ต้องไปเอาหลายตัวบวกกันดอกนะครับ หนึ่งยกมาเพิ่มเป็นสองลดเป็นศูนย์ออกที่แปดศูนย์ อ่าอันนี้ก็สี่นะครับสี่ยืนรออยู่แล้ว เนี่ยหกหกสี่สี่เขามายืนรออยู่เขาก็สี่ไว้ อ่าถ้าเขามีค่ารถเขาก็จิไปเป็นห้า บ่มีค่ารถเขาก็จิกลับบ้าน นะสาม อืมสามสี่ห้าอืมถ้ามีค่ารถเขาก็ไปต่อก็เป็นเลขห้า บ่มีค่ารถเขาก็ กลับบ้านก็เป็นเลขสามหัวตัวได้สามสี่ห้านะครับ ออกที่ห้าห้าอืม เนี่ย จากมาหลักสิบหรือหลักหน่วยหรือหลักใดล่ะ วงไว้ก่อนละอืม <laughs> เอา เอา สี่งวดแล้ว เจ็ด เจ็ดเขายืนรออยู่ เขารอตัวประกบเจ็ด แปด หกเออได้หกเจ็ดแปดมันก็ออกที่เจ็ดสามนะ เอว่าแนวใดสนะ ก็ตัวเลขเขายืนหาเห็นเห็นอยู่นะครับ วันต่อไปสี่สองศูนย์ ศูนย์เขายืนรออยู่แล้ว นี่เขาถ่ายอยู่นี้ศูนย์นะ เขาไปต่อก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์บ่มากก็จะเป็น เก้าเก้าศูนย์หนึ่งนะยกมาไว้ตรงกลางนะครับ มันออกที่เก้าเก้า อืม ตัวนี้ อันนี้เขาที่ตัวนี้ มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละเลขนะครับ อันนี้หนึ่ง หนึ่งก็ยืนรออีกแล้ว หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งเพิ่มเป็นสองลดเป็นศูนย์ ไอ้ศูนย์หนึ่งสองมันออกที่เจ็ดหนึ่งอันนี้ผมเขียนเขียนเป็นแปดหนึ่งมั้งผมเลยลบออกนะผมบ่ได้มีไอ้ตัวลบผมก็เลย อันนั้นนะครับ เลขหนึ่ง วันนี้นะลดนะครับนี่ ศูนย์ เพิ่มเป็นหนึ่ง ลดเป็นเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่งออกหกห้า กับบ่ได้ว่ามันก็บ่ได้เข้าทุกงวดปานนั้นดอกว่า นะแต่ว่ากระส่วนมากมันก็เข้ามานะครับ เอาเอามาให้เบิ่งเล่นๆซื้อมันบ่ได้บวกบ่ได้ปวดหัวดอกนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็ลด ลดเบิ่งมันสิไปต่อบ่นะ ห้าศูนย์ศูนย์ เลขศูนย์ เพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้านะครับ เนี่ย ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เขาก็ยกมาเพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้าออกเก้าเก้า อ่ามันกลับมาเข้า พี่น้องเบิ่งซื้อหลามันบ่พอสิได้ปวดหัวย้อนดอกไอสูตรแบบนี้ภาษาอันนี่เจ็ดสามเก้านะครับ เก้าเขามายืนรออยู่นะเก้า อืม เพิ่มเป็นศูนย์ ลดเป็น แปด ได้แปดเก้าศูนย์นะ เจ็ดบวกอ่าบ่แม่นเจ็ด เก้านะครับให้ให้เอาแค่เลขท้ายมันเนี่ยยกมานะครับเก้าก็เป็นศูนย์แปดออกศูนย์เก้าเลย บ่คิดว่ามันสิมานำกันนะครับแต่ศูนย์แปดผมจับอยู่ได้งวดเมื่อกี้แต่ศูนย์เก้าผมไม่ได้จัด นะครับ สิวงเอาเลขเก้าหรือเลขศูนย์ล่ะเอา กลางหัวมัน นะครับก็คือให้พี่น้องไปสังเกต ไปพิจารณาเล่นๆอ่างวดต่อไปนะครับหกแปดหนึ่ง หนึ่งเขายืนรออยู่ หนึ่งเพิ่มเป็นสอง ลดเป็นศูนย์ อ่าสิบ หก อ่ะ งวดวันที่สิบหกเด้อ ศูนย์หนึ่งสองนะครับ เป็นเด่นล่างนะเป็นศูนย์ง่ายๆหรอกเด่นล่าง อ่า หลักอ่าเด่นล่างคือหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับได้เจ็ดเอาไว้กลางเพิ่มลดสามเอาไว้ตรงกลางเพิ่มลดนะครับมองงนะหนึ่ง หนึ่งยกมาเพิ่มลดนะครับได้สี่ยกมาเพิ่มลดประมาณนี้วันนี้หนึ่งยกมาเพิ่มกับเป็นสองลดเป็นศูนย์ อ่าเป็นสองกับเป็นศูนย์ อ่าหนึ่งได้หนึ่ง แล้วก็สูตรนี้ก็ได้หนึ่ง นะ สูตรก้อนน่ะที่ผมลงให้ได้หนึ่งคือกันนะครับ เพราะหนึ่งน่ะที่มาอยู่นะ อืม อันนี้ ผมให้วิ่งหนึ่งไปแล้วนะ ตัวเลขผมลงให้มีอยู่ อันนี้ ที่นี่สูตรเมื่อกี้มันได้ อันนี้ ศูนย์ หนึ่ง สองนะสูตรหนึ่ง แล้วก็สูตรก้อนก็คือสูตรนี้ สูตรเด่นนะเก้ากับสี่หนึ่งกับหก เอาละ หนึ่งกับหกก็คือสูตรนี้อยู่แล้วนะ เนี่ยหนึ่งกับหกมันก็คือสูตรนี้ เดี๋ยวเอาเก้ากับสี่มาอีกบัดนี้ เก้ากับสี่ นี่ละ เลขล่างนะ แต่แรกๆผมก็ให้วิ่งหนึ่งไปแล้ว นะครับที่หนึ่งมันมาชนกับสูตรนี้อีกสูตรที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ นี่ หรือว่าศูนย์สิมาบ่ ศูนย์สิมาอีกบ่ ศูนย์หนึ่งสองนะครับมันก็สังเกตเอาง่ายๆสังเกตเอาเลขท้าย ครั้งที่หนึ่งนะยกออกมาความน่าจะเป็นมันก็มีคือกันนะครับแต่ว่ามันก็เคยหลุดนะ เอามาให้พี่น้องไปพิจารณานะมันได้ศูนย์อ่าหนึ่งยกมาเป็นสองลดเป็นศูนย์ได้ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์ หนึ่ง สองผมเอามาเขียนใส่นี่แล้วแล้วสูตรก่อนมันได้หก หนึ่งกับหกแล้วก็ได้เก้ากับสี่ นะครับ มันสิกล้ารุดพร้อมกันเบิดอยู่บ่ นี่ หนึ่งกับหกคือตัววิ่งนะครับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งกับหก สามบวกหกเป็นเก้าได้เก้ากับสี่นะครับ เบิ่งมันสิมากคู่ใดอยู่ที่เฮาสิจับเลขถือบ่นะครับมันเด่นอยู่แค่นี้แหละเลข สองตัวล่างนะครับเด่นอยู่แค่นี้เอง แต่ศูนย์ผมไม่ได้จับนะสองผมไม่ได้จับ ผมจับแค่หนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันที่ เป็นแบบแบบใดมาอีกแต่ว่านะครับผมจับเลขแค่ห้าชุดนะครับ ก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันนำว่าติดดับสายแข็งเด้อว่าหรือว่าจังใดนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ นะหน้าที่ก็ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเห็นๆนั่นล่ะจะๆนะครับมันบ่ปวดหัวย้อนดอกบ่ได้บวกหลายตำแหน่ง อยู่ที่ว่ามันสิมาบ่มานะบวกหน่อยก็บางทีก็บ่มาบางทีบวก ยาวคาว่านี่ก็บ่มีพี่น้องก็เห็นอยู่ตัวแต่ละสูตรแต่ละ ช่องแต่ละอาจารย์ก็ได้ผมเห็นบางท่านก็สู้โอ้บวกว่าซั่น ยาวเป็นหางเว้าก็บ่เข้าคือกันนะครับแต่ว่าปวดหัวไปซื่อๆแต่ว่าหัวข้อที่ลงนี่น่าสนใจนะครับคือมาอีกแน่นอนมาอีกชัวร์ เพิ่นว่า ใช้เลขสิออกโอ้ย เลขเป็นร้อยตัวเนาะบัดเลขออกจองเอามาให้เบิ่งนะครับก็โอเค คลิปนี้ก็ได้เอาสั้นๆนะเป็นสองตัวล่าง เอ่อเดี๋ยวคลิปหน้า น่าจะเป็นลงเลขบนมั้ง หรือสิเอาลาวพัฒนาดีเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ อาจจะเป็น ลงสองตัวบนหรือว่าอาจจะเป็นลงลงลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะก็ กดติดตามไว้นะครับมื้อนี้สิลงคลิปให้ มีเวลาว่างอยู่นะครับมื้อนี้มีเวลานะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ